สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมโยง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า connection การที่เราสามารถที่จะเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆหรือบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นความรู้สึกความคิดความนึกคิดของเรา มันจะนำไปสู่การเข้าใจหรือความเข้าใจ ก็คือเราจะต้องรู้จัก เชื่อมโยงหรือ connect ต้นสายปลายเหตุที่มาที่ไปของสิ่งต่าง ที่เกิดขึ้น พี่น้องครับในชั้นเรียนของเด็กนักเรียน คุณครูสอนให้ connect ระหว่าง 2 4 6 8 เด็กนักเรียนตัวเล็กๆก็สามารถที่จะเชื่อมโยงได้ว่าอันนี้คือเลขคู่ หารด้วย2ฉันใดฉันนั้นครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับความคิด ในทางชนิดคณิตศาสตร์ แต่ในเชิงของ จิตใจอารมณ์ความรู้สึก การ connection หรือการเชื่อมโยงนั้น ทำให้เรารู้จักต้นสายปลายเหตุที่มาที่ไปของสิ่งที่เกิดขึ้นในด้านอารมณ์ของเรา ความรู้สึกของเราความเข้าใจของเรา และมันเชื่อมโยงเหตุการณ์ภายนอกกับ สิ่งที่อยู่เรียกว่าโลกภายในของเรา ฉะนั้น การเชื่อมโยงนี่สำคัญครับ เราต้องรู้วิธีการเชื่อมโยง เราต้องรู้ว่า ความเชื่อมโยงนั้นมันมาจากปัจจัยของเหตุที่ส่งไปเกิดผล ความเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน ความเชื่อมโยงระหว่างตัวเราเองกับตัวเราเองข้างใน ความเชื่อมโยงระหว่างตัวเราเองกับคนที่เรารักความเชื่อมโยงหรือ connection ระหว่างตัวเราเองกับคนรอบตัวสถานการณ์แวดล้อม นั่นคือเราสามารถเชื่อมโยง และเรามี reaction เรามีปฏิกิริยา ตอบโต้ ปฏิกิริยาตอบสนอง response กับสิ่งต่างที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ถ้าเราฝึกที่จะเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆ ฝึกที่จะเชื่อมโยงรูปภาพ ฝึกที่จะเชื่อมโยงทางคณิตศาสตร์ ฝึกที่จะเชื่อมโยงทางอารมณ์ความรู้สึก ฝึกที่จะเชื่อมโยงตัวตนภายในของเรากับเหตุการณ์ปัจจัยภายนอกทั้งหลาย มันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เราก็จะไม่ตกอยู่ภายใต้อารมณ์ความรู้สึกมากจนเกินไป ที่อารมณ์ความรู้สึกเชิงลบที่มันจะกัดกร่อนชีวิตของเรามันจะทำลายชีวิตของเรา และความเข้าใจนี้เองนะครับมันก็จะนำไปสู่การตระหนักรู้ในตัวเองซึ่งผมได้พูดไปเมื่อวานนี้ การตระหนักรู้ในตัวเองพี่น้องครับ ความเข้าใจที่เกิดจากการเชื่อมโยงทำให้เราชัดเจน มากยิ่งขึ้น ไม่เพียงแต่เราจะรู้ว่าโลกภายนอกของตัวเราเป็นยังไง แต่เราก็จะรู้โลกภายในของเรา และโลกภายในว่าทำไมเหตุการณ์จึงเกิดขึ้นแล้วกระทบกับเราถึงขนาดนี้ พี่น้องครับหลายครั้งทีเดียวนะครับเราโกรธ เพราะว่าอะไร เพราะเขาหรือบางคน มาโจมตีเรา บางคนมาใส่ร้ายป้ายสีเรา เรารู้สึกระแวง เพราะว่าเรากลัวว่า บางคนที่เราไว้ใจเขา และเขาก็ไม่สัตย์ซื่อเขาหักหลังเรา เขาแทงข้างหลังเรา บางคน ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าฉันกำลังคาดหวังอะไรบางอย่าง แล้วรู้สึกหวาดหวั่นเหลือเกิน ว่าจะไม่ได้สิ่งนั้น จะไม่ได้มันมาครอบครอง นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราเสมอๆนะครับ พี่น้องครับหลายคนก็ปรารถนาหรืออยากจะได้การยอมรับ การ recognition ของคนอื่นๆไม่ว่าจะอยู่ในคริสตจักรหรืออยู่ในครอบครัว หลายครั้งเราเห็นนะครับว่าในอดีตนั้น ครอบครัวที่มีลูกเยอะ ลูกบางคนก็แสวงหาการยอมรับจากคุณพ่อคุณแม่ แสวงหาการยอมรับจากพี่น้อง แสวงหาการยอมรับจากเพื่อนๆที่โรงเรียน แต่ปรากฏว่า บางคนก็ล้มเหลวครับ แต่เมื่อการยอมรับ ไม่ได้เกิดขึ้น ทำให้คนคนนั้นก็รู้สึกว่าด้อยค่า ทำให้คนคนนั้นมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะปลีกตัว และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันก็จะ ฟอร์มหรือก่อเป็นนิสัย หรือบุคลิกภาพของคนคนนั้นนั่นเอง ฉะนั้นพี่น้องครับเราจะต้องเข้าใจเรื่องของการเชื่อมโยงให้ดี เราจะต้องสอนให้ลูกหลานของเราและบอกกับตัวเองว่า มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีเหตุ มันไม่มีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นโดยที่ไร้เหตุผล มันไม่มีสถานการณ์ใดๆที่เกิดขึ้น อย่าง ไม่สามารถอธิบายได้ เพราะว่าทุกอย่างนั้นมีทั้งเหตุและผล ชีวิตของเราเช่นเดียวกันครับอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา พี่น้องครับพระเจ้าทรงควบคุมอยู่พระเจ้าทราบพระเจ้ารู้ และพระองค์จะสามารถช่วยให้คนที่รักพระองค์นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะประมวลกันแล้วเกิดผลดีในที่สุดครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความเชื่อศรัทธาในเรื่องนี้ และความเชื่อศรัทธาในเรื่องนี้แม้ว่าหลายครั้งทีเดียวเราก็พบกับมรสุมชีวิต หลายๆครั้งทีเดียวเราก็พบกับความผิดหวัง หลายๆครั้งทีเดียวเราก็พบกับสิ่งที่ทำให้เราเศร้า พี่น้องครับขอพระเจ้าช่วยเรา ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องครับ ในการที่เราจะเชื่อมโยง หลายครั้งทีเดียวเราพบว่า ผลที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากความบาปความไม่รู้ ความไม่รับผิดชอบเกิดจากความเกลียดค้าน เกิดจากสิ่งต่างที่เป็นจุดอ่อนจุดด้อยในชีวิตของเรา เราก็ต้องยอมรับและกลับใจ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผลลัพธ์ที่ไม่ดีนั้นหลายครั้งทีเดียว เกิดจากความผิดความบาปของเราครับ เพราะฉะนั้น หลายคนพยายามที่จะปฏิเสธ ว่าผมไม่ผิด ผมไม่ได้ทำอะไรผมทำอะไรผิดหรือคนอื่นเขาก็ทำกัน พี่น้องครับเราต้องถ่อมใจ ให้พระวจนะของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ที่จะตรวจสอบชีวิตของเราเพื่อที่เราจะถ่อมใจและเข้าใจครับ ในการเชื่อมโยงสิ่งต่างเหล่านี้เข้าด้วยกัน เป็นการตั้งสมมติฐาน แล้วขอให้พระเจ้ายืนยัน confirm ครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ที่ข้าพเจ้าหลายได้เรียนรู้เกี่ยวกับ connection การเชื่อมโยง การที่ข้าพเจ้าหลายจะมีเครือข่ายมี network เพื่อที่จะเชื่อมโยงสิ่งต่างเข้าหากัน หลายครั้งมีความซับซ้อนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ประทานสติปัญญาให้ความรู้ความเข้าใจให้เกิดการตระหนักรู้ชีวิตของข้าพงค์หลายเอง ขอสรรเสริญพระองค์ ขอพระวจนะของพระองค์เกิดขึ้นเป็นจริงในชีวิตของข้าพงค์หลายด้วยเถิด กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
เมื่อได้มอง แสงทองที่ส่องสวยงาม มีภูเขา พื้นดินมีดอกไม้บาน มีต้นไม้ร่มเย็น มีทะเลลำธาร มีท้องฟ้าที่ยังสดสวยงาม เมื่อได้มอง เห็นปลาที่แหวกว่ายไป เมื่อได้มองทะเลที่ใหญ่กว้างไกล เมื่อมีลม พัดมา พาให้ใจชื่นบาน มีตะวัน ที่ยังส่องแสงมา พระเจ้าของเรา ยิ่งใหญ่ เกินอธิบายเข้าใจ สร้างบันดาลทุกสิ่ง เป็นความรักและเป็นความจริง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือใคร เมื่อได้มองเห็นปลาที่แหวกว่ายไป เมื่อได้มองทะเลที่ใหญ่กว้างไกล เมื่อมีลม พัดมา พาให้ใจชื่นบาน มีตะวัน ที่ยังส่องแสงมา พระเจ้าของเรา ยิ่งใหญ่ เกินอธิบายเข้าใจ สร้างบันดาลทุกสิ่ง เป็นความรักและเป็นความจริง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือใคร พระเจ้าของเรา ยิ่งใหญ่ เกินอธิบาย เข้าใจ สร้างบันดาลทุกสิ่ง เป็นความรักและเป็นความจริง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ เหนือใคร พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ เหนือ ใคร